อยู่ๆเจอรูปรูปหนึ่งมีคนให้มาหน้าบ้าน แล้วหลังจากนั้นคุณยายอยู่ๆก็ปั้นรูปปั้นเป็ด
คือพี่ชายคนโตรองจากพี่เนี่ยเขา เขาเสียจากอุบัติเหตุเขาก็เลยปั้นรูปเอามาไว้ที่หน้าบ้าน
มันรู้สึกว่า ตุ๊กตาทุกตัวมันขยับ เนี่ยคนนู้นอะ
คนไหนครับ
คนสีชมพูที่มีคาดอกชมพูอะ
คนนี้
นู่นๆนะข้างในสุดเลยพี่เจ
นู่นเลย
นี่นี่นี่ข้างๆคือเราเห็นคนนี้มองเราตั้งแต่ตั้งแต่เรายืนอยู่หน้าบ้าน
นี่เลยนี่ใช่ไหม
ปั้นรูปคนที่ยังไม่ตายอ่ะมันมันเป็นลางแล้วมันไม่ดีนะคือยายเขาจะไม่ไม่ไม่ปั้นให้เขาก็บอกให้ปั้นเถอะเขาไม่กลัวเขาไม่คิดอะไรแต่แล้วนานไปเขาก็ไม่มารับจนกระทั่งมารู้อีกทีคือผู้ชายคนนั้นเสียแล้วตายแล้ว
เกิดตั้งแต่ที่คุณยายปั้น
เกิดตั้งแต่ที่คุณยาย
เมื่อกี้เห็นอะไร
คือตอนนี้เรานับแล้วอะคนเราเกินอะ
เขาบอกว่าเขาเป็นใครหรือว่าคน
เขาบอกเขาเรียกตัวเองว่าหญิง
เป็นหญิงใช่หญิงไหมครับ
เขาพูดว่าจำฉันไม่ได้หรอ
อยากจะรีโนเวทบ้านหรืออยากจะกลับมาอยู่ที่นี่ คุณยาย
เขาตะคอกออกมาเลยอะ
มา
ไม่ให้